โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มาวันนี้ช่องเราก็จะมาแนะนำเกมใหม่ Warden's Will นะครับ เกมนี้เป็นเกมใหม่ที่เป็น demo นะที่ผมโหลดมาจาก Steam นะครับ ถ้าใครอยากลองเล่นเนี่ยสามารถไปโหลดกันได้ใน Steam นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในรายละเอียดคลิปนะครับ มาเริ่มต้นเดี๋ยวเรามากด play เลย ตอนนี้ยังไม่สามารถเล่น co-op ได้นะ เพราะว่าเป็นตัว demo นะครับ ถ้าใครอยากเล่น co-op ก็ไปลองซื้อมาเล่นกับเพื่อนนะ ผมขอ setting เรื่องเสียงเพลงก่อน เข้ามาก็ต้องกด Audio เดี๋ยวเราขอเบาเสียงเพลงหน่อยนะ จะได้ไม่กลบเสียงเกมเกินไป แล้วก็ขอเบาเสียงเกมนิดนึง เกมนี้น่าจะเข้าไปยิงข้างในถ่ายปะพร้อมกดได้เลยครับ มาขั้นแรกเราต้องทำตามฝึกสอนอย่างนี้ กด Space Bar เพื่อกระโดด กด Alternate เพื่อทำการ dodge อย่างนี้ แล้วก็กด Shift กด Shift เพื่ออะไร เฮ้ยเฮ้ยอะไรบินได้เหรอ อ่า Navigator กด Shift ค้าง เฮ้ย เป็นแบบบินอย่างนี้ โอเค ถ้ากด Shift จะเป็นกระโดด เหมือนจะมีค่าเกจพลังงานตรงกลางจอด้วยนะ แล้วก็กด ได้ยิงธรรมดา ที่ขวาใช้อาวุธสองอาวุธสองนี่เหมือนจะเป็นยิงลูกระเบิดมั้ง อาวุธสองมี cooldown ด้วยนะ โอเค กด E เพื่อปล่อยลูกบอลอะไรสักอย่างออกไปนั่นเป็นลูกระเบิด กด Q ใช้ ulti โอเค พร้อมละ งั้นเราลองเล่นเลยดีกว่า เนี่ย กด E ใช้ skill กด Q ใช้ ultimate ตามนี้ครับ มา แล้วเรากด B เพื่อ start เริ่มเลยนะฮะ start ก็จะเต้นด้วยนะ ตัวเราเหมือนจะเป็นผู้คุมป้า Warden แปลว่าผู้คุม น่าใช่นะ ไล่ตามจับนักโทษหรือเปล่า มาลองดูกันเล่นยังไง ขั้นแรกในเกมนี้เราสามารถกด Shift ค้างเพื่อบินนี้ได้ ฮะ locate and transmitter เหมือนให้เราบอกตำแหน่ง ให้เราหาตำแหน่งสักอย่าง มายิง ตัวเกมก็จะเป็นแนวนี้ครับ ยิง first person อย่างนี้ ใช้ skill จะเป็นความพลิ้ว เฮ้ย โดนยิงไปทีนึงวะ ไหน skill ระเบิด เรียบร้อย เฮ้ย มีตัวหนึ่งตามมา เรียบร้อยแล้ว เราต้องไปหา Data Transmitter และนี่คืออะไรก้อนแรก อาจจะไว้ใช้อัปเกรดตัวละคร ไปทางไหนต่อ Transmitter ตัวนู้นไง เจอละ จัดการศัตรูรอบๆ ยิงกลางอากาศไม่ได้ ผมลองแล้วเมื่อกี้กดยิง ไม่ติด เฮ้ย อะไรอ่ะ เราโดนอะไรดีขึ้นมา เฮ้ย ลบ เฮ้ย โดนไป damage นึง แชนติเลย สายล็อกเป้า เฮ้ย เกือบตาย โอ้โห damage แรงมาก จนมุมจนมุม ร้อยป้อมตรงนี้พังหมดละ อ้าว แตกอุ้ย เกมยาก <laughs> เกมยากเลยผมขี้เกียจหลบวะเนี่ย เอาใหม่ ขอลองสักรอบหนึ่ง ยิงอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีการหลบด้วย เดี๋ยวเราเริ่มเลย อ๋อ เราสามารถเปลี่ยนตัวได้ มีตัวให้ทดสอบ เมื่อกี้ผมใช้ตัวนี้ไปแล้ว ชื่ออะไรอย่าง Flyer ป่ะ ตัวนี้เป็น อ่า อะไร Deforcher อะไรอย่าง Over มันอ่านเป็นนี้ได้นะ อ๋อ Dasher มันสามารถอ่านเป็นภาษาอังกฤษได้ แล้วก็อ่านเป็นเหมือนชื่อของตัวหุ่นยนต์ได้ อย่าง เราลองใช้ตัว อ๋อ ตัวนี้ใช้ไม่ได้ งั้นลองตัวนี้ สามารถเปลี่ยนอาวุธได้ด้วย เป็นอันแรกเป็น Rat Rifle อันที่สองเป็น Railgun Cryo Flare Plasma Ball อ่า Longinus Rifle อันนี้อะไร ใช้ไม่ได้ งั้นเราลองปืนที่สองเป็น Railgun ดูว่า test เลย เจ้าตัวนี้ใช้ Railgun เก่งหรือเปล่า ลองดู ถ้าเล่นกับเพื่อนด้วยน่าจะสนุกนะอันนี้ เอางี้ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมลองเล่นเกมนี้สามารถกดคอมเมนต์กันมานะ แล้วก็บอกกันมาได้ว่าอยากให้ผมลองเล่นเกมนี้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะได้ซื้อมาเล่นนะครับ แต่ว่าต้องขอคอมเมนต์กันเยอะๆหน่อยนะ บางทีเราเล่นเกมนอกกระแสอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่มีคนดู แต่ว่าเห็นมันน่าสนใจครับ เลยมาให้ดูเนาะ ไป เดี๋ยวเราต้อง transmitter ตรงไหนนะ ข้างล่างหรือข้างบน ข้างล่างหรือเปล่า เดี๋ยวผมลองดู เฮ้ย โดนไล่ยิง โดนไล่ยิง อืม Railgun Rifle มันใช้ช้า ส่วนยิงช้ามาก แต่นี่มันจะเข้ามาหาเรา คลิกขวาเป็นการยิงเป็นเส้นออกไป อันนี้คืออะไร สิบหก บิต อ่า ใช้ตังในการซื้อหรือเปล่า เรามีอยู่แค่สามบิต ไม่พอ มันเป็นการอัปเกรดแน่เลย อาจจะเป็นยารักษาหรือว่าอัปเกรดหรือเปล่า เก็บก่อน ตัวตรงล่างทนายยิงหัว โอ้โอ้ เข้าทุกดอก เฮ้ย โดนแทง เฮ้ย มันเริ่มสปาวมาใส่เราละ ดูรู้ตัว เฮ้ย ลบลบ ใช้ท่า อ๋อ แดดแล้วทำ damage อันนี้ล่ะ เฮ้ย อย่างเท่ ทำทุกตัวแถวนี้ ลบลบ เฮ้ย ลบ อย่าโดน เรียบร้อย ตัวนี้มันเป็นสายความเร็วนี่หว่า แดดน่าต้องใช้ปืนที่แบบเข้าประชิด Protective Charge อ๋อ อันนี้เก็บมาได้ชิล สีฟ้า เนี่ยผมได้ชิลมาแล้ว อันนู้นน่ะ อันนี้คือตังว่าสีเหลือง เป็นบิด ค่าตัง เฮ้ย มันลงมาแทงละ เฮ้ยมีคนยิงจากข้างบน ล่วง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  อันนี้ยารักษา เรียบร้อยได้ยายิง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  reload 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 ต้องทำภารกิจภารกิจเมื่อกี้อยู่ตรงไหน ยิงยาจากระลักระยะไกลแล้วมันไม่ได้คืนนะ ต้องไปใกล้ๆหน่อย เอ้าเดี๋ยวมันยิงทะลุเลยเหรอ เฮ้ยไอตัวนี้มันยิงทะลุเลยเลเซอร์ โดนลุมโดนลุมผมต้องใช้ ulti อุ้ยฟัน เอ้าไม่เจอเป้า ระยะต้องห่างพอๆกันด้วยถ้ามันไกลเกินมันเหมือนวิ่งไปหาไม่เจอ ดาว ร้อยข้างบนตัวหนึ่ง โอ้ยยิงยิง อู้ปราบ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  monster เยอะมากเลือดเหลือแค่สอง เฮ้ยพวกนี้มันล็อกเป้า หลบ เดินไปเดินมาเดินไปเดินมา ต้องใช้ยารักษาด่วน เดี๋ยวหาลงไปหาแร่รักษาข้างล่าง ตรงนี้เลย อันนี้แร่ชิว ไม่มียารักษาสวยแล้ว ทางตัน ประตูเกิดด้วย ลองใช้ไอ้เสาสัญญาณนี้ดิรักษาได้ปะสิบหกบิต คืออะไรอ่ะ Augment Install อ๋อ มันเป็นการอัปเกรดนี่ไง ผมได้ Critical Damage ทุกอย่าง เฮ้ย อย่าตามมา ตายเรียบร้อย โอ้โห โอเค พลังชีวิตเราจำกัดมาก ตัวเกมน่าจะต้องให้เรารีบทำภารกิจ อยู่ยื้อมากไม่ได้ เดี๋ยวเราลองอีกตัวหนึ่งด้วย มาอีกตัวหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนสาย ไคโลแฟร์ ตัวนี้มี skill ก็คือยิงลงมา ใช้ดาวเทียมยิง strike ลงมา ultimate เป็นการยิงลำแสงขนาดใหญ่ เราสามารถกดอย่างนี้แล้ว test ได้นะ นี่ไง อ่าโอเค ยิงลำแสงลงมา ปืนไคโลไว้แช่แข็ง กระสุนเยอะดี งั้นเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูเลย รอบนี้คิดว่าน่าจะต้องชนะแล้ว หลังจากที่เราตายมาสองรอบ ไม่ไหว ต้องเล่นกับเพื่อนอ่ะ จะสนุกกว่านี้ ป่ะเดี๋ยวผมขอลอง อ่าทำภารกิจดีกว่าคราวนี้ ไอ้นุ่นมันจะได้ชาร์จได้พลังงาน เฮ้ยศัตรูศัตรู หลบหลบ ภารกิจอยู่ไหน เฮ้ย ข้างหลังเลยตัวหนึ่ง กระสุนหมดแล้ว ใช้ยิง เออ แรงมาก เหมาะกับยิงจำนวนมาก สามารถกดบินนี้ได้ ชิปค้างแล้วบิน ประตูเกิด กระสุนปืนมันออกช้ากว่าที่เรายิงอ่ะ เนี่ย เป้าไปถึงแล้วแต่ว่ากระสุนออกช้า ตรงนี้เช็คกี่บิต ยี่สิบสอง บิต เรามีแค่เจ็ด ภารกิจอยู่ไหนวะเนี่ย มีแมปตัวปะ กดแท็บ เช็คไม่ได้ กด spacebar กระโดด นู่นไงภารกิจเจอแล้ว ยิงศัตรูที่มาบุกก่อน บนหัวเรามีตัวหนึ่ง เฮ้ย โดน โดน หลบ ยิง โดนไปตัวหนึ่ง โดนเบามาก เฉียดเฉียด ยี่สิบสองบิตไม่พอ เสาอันนี้ทำอะไรได้กด F ได้ตังค์มาเลยยี่สิบเอ็ดเอ้ยโอเคหกบิตอันนี้ผมได้ overheat ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำ damage เหรอ อ๋อมัน resistance เมื่อกี้มัน reload resistance ได้ยัง แดดแดดแดด มาเด็กตรงนี้ โดนท่าได้ไหม เวลามาก ไป quest ดีกว่า เฮ้ย โอ้มันเกิดพอดี มีป้อม ลืมไปเลยมีป้อมตรงนี้ ให้เลเซอร์ยิง เฮ้ย ตัวนี้ทำภารกิจดีมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราสามารถใช้ ulti ได้ ลองดู ยิง โอ้ย อย่างโหด แป๊บเดียวหมด ulti ตอนใช้ ulti เราไม่ต้านทาน damage ด้วยต้องระวัง อ่ะครับ เข้าไปข้างใน transmitter เหลือป้อมอีกตัวหนึ่ง กดเริ่มภารกิจ อ๋อ โอเค เราต้องอัปโหลดให้ครบ เราต้องรอเวลาด้วย ต้องอยู่ในวง เอยึดจุด เฮ้ย โดนตี ตีไป เฮ้ยใช้ skill ไป หลบ ตีพร้อม เตรียมใช้ เตรียมใช้เลย เฮ้ย มันผลักออกจากวง หินสีแดงตีไปอาจจะได้เลือดหรือเปล่าวะสีแดง ได้ตังค์ เกมค่อนข้างยากต้องแดดหลบอย่างเดียว Overheat เรียบร้อยแล้วมันชี้ไปที่ต่อไปตามเส้นสีเขียวไป มีสองเส้นทางนู้นเดี๋ยวเราไปหายารักษาก่อน ที่ได้ตังค์มาเยอะเลยสามารถกดอัพได้ตรงนี้ อะไรลบ cooldown นี่ skill ลบ cooldown แน่เลย skill เราเร็วขึ้นเอ้ยศัตรูเกิดอีกแล้ว เอ้ยจะตายแล้ว ลบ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  ร้อยยิงหมด ครับ อันนี้เลือกได้เราเอา อ่า อันที่หนึ่งไป แม็กชิล แต่ตายแล้วไม่รอด ขอยารักษาก่อน ข้างล่างคือ quest อันนี้ต้องการยา เฮ้ย เหลือที่เดียว บิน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  มันมีชิว นะมีชิวตรงนี้ เหลืองเหลืองเก็บก่อน อันนี้มีชิว ได้ชิวมา สวัสดี โอ้ศัตรูมันอยู่ทุกมุมเลยเว้ย ยัดหลบ ไม่ตาย ขอยาหน่อย ตรงนี้ วนกลับมาที่เดิมหรือเปล่า โอ้ นี่ไงทุกครั้งเลือดที่เราลดลงเราจะได้รับ damage มากขึ้น อันนี้ damage แรงขึ้น เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นสายเลือดน้อย ไม่ได้แบบ ไม่ได้เป็นสายเลือดน้อยแบบไม่ตั้งใจอะตอนนี้ ถ้าตั้งใจเลือดน้อยไม่บ่นเลย โอ๊ย โอ๊ย เกือบตาย โอ้ยิงแรงมาก เฮ้ย นี่เก็บแล้ว เอายาดีกว่า ลงล่างเลย นุ่นยาปะใช่ สีเขียว รักษาขึ้นมาหน่อย เออ ดีขึ้นหน่อย โอ้โห เกิดอันน่า แอดลบ โดนอีก แท่นสีเหลือง โอ้ ไม่รอด โอ้ โอเค มีสอนด้วยว่าทิปก็คืออย่าตาย โอเค ตึงจัด โอเคครับ งั้นผมน่าจะพอเท่านี้นะสำหรับเกม อ่า Warden's Will เนาะ ใครอยากเล่นสามารถไปดูที่รายละเอียดคลิปได้นะ ตอนนี้มันเป็น demo ที่ผมเล่นอ่ะคือ demo นะ แต่ว่าตัวเกมเต็มน่าจะขายแล้ว ถ้าใครอยากให้ผมเล่นกับบิ๊กเนี่ย สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะ เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นดูครับ แล้วก็เดี๋ยวพวก demo นี่น่าจะลองฝึกซ้อมไปก่อนเนาะสำหรับ demo โอเค ใครอยากมาลองก็ไปหาโหลดเล่นกันได้นะ ใน Steam นะครับ เป็นเกม ถ้าเป็นเกมซื้อนะไปโอเค วันนี้ก็เท่านี้เนาะฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe นะครับ แล้วก็รอติดตามคลิปเราได้ตอนนี้ เราก็มีคลิปเกมไม่ดองที่ผมเพิ่งลงไปเป็น Seven Days to Die นะ ไปติดตามกันได้ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ที่ end credit นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปละ